สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้คุณป้าสายเปียกก็อยู่ Lillehammer นะคะ ข้างข้างล่างของเราก็จะเป็นนั่นนะคะ เป็นแม่น้ำนะคะ แม่น้ำหรือว่าเหมียวซ่านะคะเหมียวซ่าเป็นทะเลสาบนะคะ มันจะไหลลงตาม หุบเขาทั้งสองฟากฝั่งนะคะ แล้วก็จะไหลเป็นรวมกันนะคะ แล้วจะเป็นแม่น้ำไหลลงมาจากทางนู้นนะคะ แล้วก็จะไหลลงทะเลสาบเมียวซ่านะคะ ทะเลสาบเมียวซ่าคือทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในนอร์เวย์นะคะ นี่คือบ้านฟาร์มนะคะ บ้านลูกสาวนะคะ ไปดูบรรยากาศบ้านฟาร์มนะคะ ที่นี่เป็นฟาร์มนะคะ เพราะที่นี่ ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ มีการเพาะปลูกแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ พื้นที่เพาะปลูกแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขานะคะ เป็นภูเขาไม่สามารถจะเพาะปลูกได้นะคะ ก็เลยเหลือพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะคะสำหรับคนนอร์เวย์นะคะ คนประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่กว้างนะคะ กว้างยาวมากเลยนะคะ กว้างใหญ่ยาว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นภูเขานะคะ แล้วก็ติดทะเลติดทะเลเปิดนะคะ ติดมหาสมุทรนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะทุกคน บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านเก่าแก่นะคะ บ้านเก่าแก่ บ้านเก่าแก่อายุมากกว่าสี่ร้อยปีประมาณหรือสี่ร้อยปีได้นะคะทุกคน ประมาณสี่ร้อยปีได้ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณลบ หนึ่งลบสององศานะคะ บ่ายสองโมงนะคะ หิมะปีนี้ก็จะไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะคะ หิมะปีนี้ก็จะไม่ค่อยตกเท่าไหร่ ดูหุบเขานะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขานะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นภูเขาน้ำ น้ำที่ฝนตกลงมาน้ำต่างๆนะละลายจากหิมะก็จะไหลลงสู่แอ่งน้ำนี่นะคะ แอ่งน้ำนี่เป็นทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบก็ ถ้าตื้นมากหน่อยก็จะเป็นน้ำแข็งเวลาหนาวหน้าหนาวขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเห็นไหมคะ สีขาวๆก็จะมีบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีกลางคืนจะลบเจ็ดลบแปดลบสิบองศาได้นะคะ นี่คือทะเลสาบเมียวซ่านะคะ น้ำจืดก็จะมีความเป็นน้ำแข็งแข็งตัวไวกว่าน้ำเค็มนะคะ เพราะว่าไม่มีคลื่นไม่มีอะไรเนาะ การแข็งตัวก็จะไวกว่าด้วยค่ะ สำหรับน้ำจืดนะคะ นี่ก็เป็นทางนู้นที่เห็นอยู่ ทางนู้นก็จะเป็นที่เขาเล่นสกีกันนะคะ หน้าหนาวก็จะมีเล่นสกีกันเยอะมากเลยนะคะ เล่นสกีกัน อันนี้ก็เป็นโรงนานะคะ ทุกคน โรงนาไว้แพะไว้แกะนะคะ ไว้แพะไว้แกะได้เป็นหลายร้อยตัวเลยนะคะ เพราะโรงนาใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่มากเลยใช่ ใหญ่กว้างสองชั้นสามชั้นเลยนะคะ ไม่ใช่เล็กๆนะคะ ดูแบบนี้เห็นเล็กๆนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแล้วนะคะ จะเป็นเลี้ยงวัวนะคะ เลี้ยงวัว จะไปเข้าไว้ข้างในแล้วค่ะ ดูภูเขาข้างหลังสิคะ ดูภูเขาข้างหลัง ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่นี่ก็คือ <laughs> เลยเหนือเหนือขึ้นมาจากออสโลหน่อยนะคะ ยังไม่ถึงภาคกลางเลยนะคะ นี่ก็ที่นี่ก็จะหนาวหนาวมากหน่อยนะคะ หนาวมากหน่อย ตอนนี้มือแข็งหมดแล้วค่ะทุกคน มือแข็งหมดแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ดูพื้นก็จะเป็นน้ำแข็งแข็งไปหมดแล้วนะคะเนี่ย เหยียบไม่ละลายแล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้มันมาช้าค่ะทุกคน หิมะมาช้าค่ะ แต่ความหนาวไม่ไม่ช้านะคะ ความหนาวก็มาปกติเลยค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ กับบรรยากาศแสนสวย ธรรมชาติแสนสวยนะคะ ที่นี่คือ Lillehammer นะคะ